นายกบอกก็คุยกันแล้วนะ
เอ๊ะจะเสนอชื่อเดียวหรือเสนอมากกว่าหนึ่งชื่อคะนายกอะค่ะ
เรื่องของผม
การที่พลเอกประวิตรบิ๊กป้อมไม่นั่งนายกรัฐมนตรีมีนัยยะอะไรนัยยะชัดเจนฮะ สยบข่าวลือเรื่องการแตกกัน ใช้หลักการกระชับอำนาจถูกไหมถูกละ นะครับก่อนหน้านี้หลงกลศัตรูใช่ไหมใช่ตอนนี้เข้าใจแล้วโอเค ไอ้คนใกล้ชิดก็อยากโอ้พลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีฉันจะได้มีตำแหน่งโน่นนี่นั่นยุกันใหญ่ยุทุกวันเลย <coughs> ปั่นหูยันน่ะ <coughs> โชคดี นะฮะ ปัจจุบันยังยุคมียุคนิวมีเดียมีคนเตือนสติให้เข้าใจ การเมืองมันลึกซึ้งสลับซับซ้อน หยอกย้อนกลอุบาย มองการเมืองอย่าไปมองที่ตาเนื้อ ต้องมองให้ลึก สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือคำถามว่าทำไมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะครับไม่นั่งนายกรัฐมนตรีทั้งที่เป็นหัวหน้าพลังประชารัฐมันมีนัยยะอะไรกันแน่ นะครับจนทำให้พลเอกประวิตรเนี่ยออกมาปฏิเสธเต็มปากเต็มคำว่าไม่นั่งนายกรัฐมนตรีแน่นอน
ประชารัฐจุดอ่อนคือเหมือนกับว่าทั้งสองท่านเนี่ยดูเหมือนคือภาพมันออกมาเหมือนว่าขัดกันแต่ในความเป็นจริงคืออาจจะไม่ขัดกันก็ได้อะไร
ใคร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 
คือสาธารณชนมองไงว่าอาจจะดูขัดกันแต่ในความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไปมองเองนะดิ ไม่ขัด ไม่ใช่
ตรงนี้
ไม่ใช่
ท่านยัง
ไม่ใช่ไม่ขัด
คือในวันข้างหน้ามั่นใจใช่ไหมคะว่าพลังประชารัฐเนี่ยจะไม่เกิดความแตกแยกหรือว่า
ไม่ขัดนะ ไม่เจอก็เถียง 100% อยู่แล้วทุกอย่าง
ท่าน
เป็นไปได้ไหมว่าวันข้างหน้าเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีจะมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคเลยอ่ะ
แต่กรณีท่านสุชาติ
ไม่รู้อันนี้ต้องไปถามนายก
ท่านรองค่ะแล้วกรณีท่านสุชาติจันทราโชติกุลตรงนี้ค่ะ
ใครนะ
ท่านสุชาติอะค่ะพันเอกสุชาติที่จะไปตั้งพรรค
ก็เป็นเรื่องของเขาเพิ่งไปถามสุชาติมาถามอะไรผมเล่า
อยู่กับพรรคพลัง
ไม่มีอะไร
ท่านค่ะเห็นท่านนายกขอบคุณพรรคพลังประชารัฐที่จะเสนอท่านนายกเป็นนายกต่อตรงนี้ค่ะ ไว้วางใจท่านนายกในการเป็นแคนดิเดตนายกอะ
ก็นายกบอกแล้วก็นายกบอกก็คุยกันแล้วนะ
เอ๊ะจะเสนอชื่อเดียวหรือเสนอมากกว่าหนึ่งชื่อคะนายกอะค่ะ
เรื่องของผม
อันแน่
ท่านคะแล้วเรื่องที่มีการ
โอ้ก็นายกบอกแล้วเมื่อวานนี้ผมคุยก่อนแล้ว
สบายใจขึ้นไหมครับ
สบายใจไม่มีอะไรเนี่ย
ในพรรคพลังประชารัฐดูแล้ว
ไม่มีอะไร
ค่ะสี่คนแม้ว่าจะกลับไปดูแลของพรรคประชาธิปัตย์แต่ในส่วนของท่านเองก็เป็นประธานคณะกรรมการหลายๆคณะตรงนั้นก็คือยังขับเคลื่อนต่อเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันก็จะทำเรื่องต่อไปทำเรื่องต่อไปเพราะผมเป็นประธานที่ดินเป็นประธานน้ำเป็นประธานหลายๆอย่าง
ค่ะ
นะครับก็สามารถที่จะดูแลได้
ค่ะทีนี้มันมีชื่ออดีตรัฐมนตรีสองคนก็ยังเป็นต่อใช่ไหมคะอยู่ในส่วนของคณะกรรมการอะไร
เป็นเรื่องอะไร ก็อันไหนที่มัน
เป็นโดยตำแหน่งต่าง
แล้วที่ใช้ตำแหน่งดูแลก็ไม่ได้
ค่ะ
นะไหนที่มันถ้าใช้เป็นตัวบุคคลก็ได้
อย่างเรื่องฟ้าทลายโจรอย่างนี้ถือว่ายังเดินต่อไหมคะ
ฟ้าทะลายโจร ก็เดินต่อนะแต่ว่า ไม่ตอนนี้รู้สึกว่าจะเปลี่ยนตัวบุคคลนะ
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นมีการปรับที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีอาสมศักดิ์อภิรพันธ์ นะครับเข้าไปนั่งที่ปรึกษาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณผมแนะนำให้อีกคนนะ ว่าคนที่จะเหมาะเป็นกรรมการหรือรองประธาน ยุทธศาสตร์ ของพลังประชารัฐ ลองไปทาบทาม พลเอกดร.กิติศักดิ์รัฐประเสริฐอดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ลองไปทาบทามดูบอกว่าท่านพอจะมีความรู้ความสามารถที่จะช่วยพลังประชารัฐได้ ประเด็นที่น่าสนใจคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยนะครับออกมาปฏิเสธ นะครับว่าไม่เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับและพลเอกประวิตรเองเสนอ นะครับที่จะให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีนักข่าวถามเพราะอะไรมันเดินไม่ไหวแล้ว นะครับ ก็เลยทำให้ สยบข่าวลือนะครับที่จะแข่งขันกันบอกว่าจะสนับสนุนให้พลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีแข่งกับพลเอกประยุทธ์ ลุงป้อมต้องเป็นพลเอกต้องเป็น นะครับตอนนี้ก็สยบข่าวลือเป็นที่เรียบร้อยหลังจากเกิดข่าวลือมาตั้งแต่หลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมา ในเชิงงานสังเคราะห์ ประเด็นคือ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วเนี่ย ทำไมพลเอกประวิตรไม่ควรนั่ง ฝรั่งเขาเรียก push the right man the right job ใช้คนให้ถูกกับงานใช้งานให้ถูกกับคนการวางกลยุทธ์ทางการเมืองจะต้องวาง ในเรื่องคนที่เหมาะกับงานงานที่เหมาะกับคนเป็นหลักพื้นฐานในการบริหารจัดการองค์กรและการบริหารองค์การ push the right man the right job นะครับพลเอกประวิตรเนี่ยเหมาะเป็นนายกรัฐมนตรีในสถานการณ์ปัจจุบันไหมในเชิงภาคปฏิบัติการยังไม่เหมาะเพราะหนึ่งร่างกายจิตใจมีกำลังแหละติดเรื่องร่างกาย และที่สำคัญมนุษย์เรามันเหมือนนิ้วสมมติมี5นิ้วมี10นิ้วแต่ละนิ้วทำงานแตกต่างกันไม่ได้หมายความว่า นิ้วโป้งจะต้องทำงานเป็นนิ้วก้อยถ้านิ้วโป้งดันทะลึ่งจะไปทำงานนิ้วก้อยเมื่อไหร่มันก็เกิดความวุ่นวาย แต่ ความเหมาะสมเป็นปัจจัยสำคัญ พลเอกประวิตรเหมาะในเชิงงานบริหาร ในเรื่องของขั้นเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ยังไม่เหมาะ คนเป็นนายกรัฐมนตรีก็จะมีรูปแบบลักษณะการเดินอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับเดินไม่ใช่เดินด้วยเท้านะเดินทางความคิดหรือวิชั่นอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับการที่พลเอกประวิตร บอกว่าไม่เป็นนายกรัฐมนตรีมีนัยยะอะไรอะไรกันแน่เนี่ย ก็ชัดเจนนะ ที่ผ่านมาโทนี่เขาใช้หลักการแบ่งแยกศัตรูโดยมี2ยุทธวิธี นะครับใช้ 1. กลยุทธ์ไส้ศึก ไส้ศึกที่ว่าคือใครใช้อะไรใช้ใครใช้ทหาร ที่เคยสนิทกับใครเป็นลูกน้องของใครลูกน้องของญาติผู้พี่ ในการทำอะไร ยุยงปลุกปั่นยุเพื่อนพลเอกประยุทธ์ พันเอกสุชาติ ยุธรรมนัส ยุนฤมล ยุพลเอกประวิตรยุพลเอกประยุทธ์ยุพลเอกอนุพงศ์ นี่คือหลักกลยุทธ์ที่ไส้ศึกเขาเรียกว่ายุทธวิธี ยุคนในพลังประชารัฐ และ ใช้อีกกลยุทธ์หนึ่งเขาเรียกว่ากลยุทธ์ที่33ในตำราซุนวูเมื่อ600ปีก่อนคริสตกาล คือใช้หลักกลยุทธ์ที่3ไส้ศึกกลยุทธ์ที่33เรียกว่ายืมดาบฆ่าคนพายุเสร็จเรียบร้อยคนเหล่านี้มันก็จะลุกฮือเล่นงานกันเอง ครั้งสุดท้ายไปยุใครใช่ไหมไปยุพรรคประชาธิปัตย์ ยุว่าโอ้ยมีการแบ่งแยกตำแหน่ง4กระทรวงจะต้องให้ประชาธิปัตย์ไม่มีจะมาให้ประชาธิปัตย์ให้ พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจให้ไปเลย เพราะอะไร ยังไม่มีการปรับรัฐมนตรี อยากดูก็ดูไปก็ให้จุรินทร์เป็นคนดู ทั้งที่เป็นโควต้าของพลังประชารัฐซึ่งมีตำแหน่งรัฐมนตรีช่วย2ตำแหน่ง ถูกไหมถูกละ บางคนบอกเอ้ยพลเอกประยุทธ์ผิดหลักไปมอบให้พลังไปหักหน้าพลเอกประวิตรทำไมไม่ทำก็แตกกันเอง ฝ่ายต่อต้านใช้หลักการแบ่งแยกศัตรู รวมยุทธการนี้เรียกว่าแบ่งแยกศัตรู มี2ยุทธวิธีคือไส้ศึกและ ยืมดาบฆ่าคน นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น ตอนนั้นผมเขียนบทความขึ้นมา เรื่องนี้โอ้ยผมโดนด่า จากใครโดนคนที่สนับสนุนฝ่ายต่อต้าน คนที่ต่อต้านพลเอกประยุทธ์ด่าผม โอ้ยประเทศไทยไม่มีหรอกไม่มีพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์ไม่มี3 ป.อยู่ได้ ผมบอกเดี๋ยวกลับมารวมกัน ผมก็บอกวิธีนี่กลยุทธ์ของฝ่ายนะก็ต้องไปคิดเอาเอง ปรากฏว่ากลับมารวมกันเฉย นี่ก็เป็นที่มาของนัยยะทางการเมืองที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ยืนยันไม่นั่งนายกรัฐมนตรี มีคนตั้งคำถามกับผมว่าเอาแล้วต่อไปพลเอกประวิตรไม่ไหวจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผมเรียนให้ทราบจำได้ไหม ก่อนหน้านี้พลเอกประวิตรเนี่ย บอกว่าขอวางมือแล้วเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็ไม่ไหวแล้วขอพอแล้วตอนนั้นคนปรับรัฐมนตรีเนี่ยตอนเลือกตั้งใหม่ขอพอแล้วจะขอวางมือแล้ว เพราะตัวเองอยากจะพักผ่อนนะ ทำงานเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติมานาน พลเอกประวิตรเข้ามาเป็น นายกรัฐมนตรีได้ ในสมัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ตอนนั้นคนจริงๆที่อยู่เบื้องหลังให้พลเอกประวิตร เป็นนายกรัฐมนตรี ฟังผมไม่ดีนะฮะ ชื่อพระท่านไกรสรตันติพงศ์ จนเป็นที่มาของพลเอกประวิตรได้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมในสมัยรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ไม่ใช่คนอื่นอย่างที่เกิดความเข้าใจ ผมอยู่ในเหตุการณ์ผมทราบ ทำไมมีข้อดีข้อเด่นโน่นนี่นั่นหลายประการก็โอเคพลเอกประวิตรจนรัฐบาลอภิสิทธิ์สามารถตั้งรัฐบาลได้ในที่สุด นะครับ พลเอกประวิตรมีข้อดีพวกมาก เพื่อนมากน้องมาก บารมีสูง นะครับพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์จึงเดินกลยุทธ์ที่เรียกว่าแนวกันชน มีเรื่องโดนด่าต้องมาด่าพลเอกประวิตร จะยาวถึงพลเอกประยุทธ์ไม่ไหวถ้าไม่ด่าพลเอกประวิตร นะครับ พลเอกประยุทธ์ก็อยู่ไม่ได้กลยุทธ์นี้เขาเรียกว่าอะไรกลยุทธ์แนวกันชน นะฮะมันลึกซึ้งการเมืองมันสลับซับซ้อน นะครับ การที่พลเอกประวิตร ไม่เป็นนายกรัฐมนตรีคนในพลังประชารัฐที่ยุยงปลุกปั่นที่อยากให้เป็นไม่รู้เรื่อง ผมคุยอะไรพูดไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจการเมือง มองการเมืองแค่ตามองเห็นจะไปยุให้พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงษ์แตกจากกันแตกเมื่อไหร่นะ หนีหมดอ่ะคนที่เป็นอยู่พลังประชารัฐปัจจุบันเจ๊งหมดทุกคน นะไอ้3 เม็ด 3 เม็ดโดนหมดคอยดูโดนทุกเม็ดนะคอยดู <laughs> ทุกเม็ดเลยนะคอยดูนะทุกเม็ดเลยผมใช้ว่าโดนทุกเม็ดนะการเมืองมันลึกนะ ทุกเม็ดเลยล่ะ ตอนนี้ เขาเริ่มกระชับอำนาจลงพื้นที่ในพื้นที่ต่างๆนะพลเอกประวิตรก็ลงพลเอกประยุทธ์ก็ลงพลเอกอนุพงศ์ก็ลงหลักกระชับอำนาจ นะความแตกแยกที่เกิดขึ้น3คนพลเอกอนุพงศ์ใช้วิธีการไม่ตอบ พลเอกประยุทธ์ยืนยันรักกันดีพลเอกประวิตร นะฮะยืนยัน รักกันดีไม่มีการแยกจากกันไม่มีการแตกกันจนกระทั่งตายไปข้างหนึ่ง และล่าสุดยุให้พลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ปฏิเสธ ก่อนหน้านี้ปล่อยข่าวนอกจากแตกกัน ยุพลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีไม่พอนะครับบอกว่าจะมีการเลือกตั้งแล้วถ้าแตกกันนี้แต่มีการเลือกตั้งแล้วจะมีการยุบสภาจะมีการลาออก ไม่พอไปยุพรรคประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์ก็บ้าจี้อ่านการเมืองไม่ขาด พี่จ้อนอ่านการเมืองไม่ขาด ตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองฟังคำยุเอ้ยประชาธิปัตย์ต้องได้อย่างนั้นอย่างนี้ทั้งที่ว่ามันเป็นโควต้าของพลังประชารัฐโอเคพลเอกประยุทธ์ตัดปัญหาให้ไปคุณจุรินทร์รับผิดชอบ จบ สิ่งเหล่านี้ไม่ควรเกิดนะ แต่มันก็เกิดการเมืองมันลึกซึ้งสลับซับซ้อนผมไม่ควรจะมาอธิบายแบบนี้ แต่ก็ดียุคนิวมีเดียสื่อใหม่มันก็ทำให้คนเข้าใจอะไรทางการเมืองมันลึกซึ้งมากขึ้น นะครับ การเมืองการปกครองมันยุทธศาสตร์ การเมืองการปกครองเรามีนักการเมืองนักเลือกตั้งเยอะ มาก แต่เราไม่มีนักยุทธศาสตร์ทางการเมืองที่เข้าใจการเมืองอย่างลึกซึ้ง ที่ดูไหว นะฮะที่พรรคประชาธิปัตย์ดูไหวไปได้ก็ดูจะเป็น คนเดียวมั้ง นะโปลิสอยู่พรรคประชาธิปัตย์ก็คงไหวอยู่แค่นั้นนะ คนอื่นลำบาก นะฮะลำบากในพลังประชารัฐก็ลำบากมีประธานยุทธศาสตร์แต่เป็นยุทธศาสตร์ที่รู้จักเฉยๆแต่ไม่ใช่เป็นงานยุทธศาสตร์เป็นงานยุทธการทางทหารเกษียณอายุราชการไปแล้วก็ยังดีกว่าไม่มีนะ ฮะ ยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองมันลึกซึ้งการที่พลเอกประวิตรบิ๊กป้อมไม่นั่งนายกรัฐมนตรีมีนัยยะอะไรนัยยะชัดเจนฮะ สยบข่าวลือเรื่องการแตกกัน ใช้หลักการกระชับอำนาจถูกไหมถูกละ นะครับก่อนหน้านี้หลงกลศัตรูใช่ไหมใช่ตอนนี้เข้าใจแล้วโอเค นะฮะไอ้คนใกล้ชิดก็อยากโอ้พลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีฉันจะได้มีตำแหน่งโน่นนี่นั่นยุกันใหญ่ยุทุกวันเลย <coughs> ปั่นหูยันน่ะ <coughs> โชคดี นะฮะ ปัจจุบันยังยุคมียุคนิวมีเดียมีคนเตือนสติให้เข้าใจ การเมืองมันลึกซึ้งสลับซับซ้อน ยอกย้อนกลอุบาย มองการเมืองอย่าไปมองที่ตาเนื้อ ต้องมองให้ลึกไปกว่าตาเนื้อ จึงจะเข้าใจความลึกซึ้งสลับซับซ้อน ยอกย้อนกลอุบายในจริงมีลวงในลวงมีอุบายในอุบายกลายเป็นจริงขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสร้างเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงป รีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน ได้ดังลมหายใจ เราทั้งพ้องจะปองไว้ หากมีใครคิดย่ำยี